ตอนนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาคัดลอกลิ้งค์ไลน์นะคะ แล้วก็แคปเอา QR code นะคะ ตอนนี้ไลน์พัฒนาแล้วเนาะก็คัดลอกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเราแตะเข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วแตะเข้าไปที่รูปโปรไฟล์เรานะคะ มันจะขึ้นด้านบนเห็นไหมคะ เป็นรูป QR code เนาะ แตะเข้าไปเลยนะคะ แตะเข้าไปเลย นี่ง่าย โชว์ขึ้นมาแล้วง่ายไหมคะ ถ้าเราต้องการเป็นลิงก์ไลน์เราก็แตะคำว่าคัดลอกนะคะ เนี่ยคัดลอกเสร็จแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการรูป QR code นะคะ เราก็แค่แคปหน้าจอนะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดกรอบใหม่นะคะ จัดกรอบใหม่ สักครู่นะคะ จัดกรอบใหม่ สมัยนี้ทำง่ายมากนะคะ เนื่องจากว่าแอปมันพัฒนาแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วก็แตะคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ บันทึกไปที่รูปภาพนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ QR code เราก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะคะ ไปดูซิมาหรือยัง QR code มาอยู่ที่แกลเลอรี่แล้วนะคะ แล้วก็มาเช็คดูซิว่าเราคัดลอกลิงก์ไปไหนมาหรือยัง เดี๋ยวนะคะ มาหรือยัง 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 ลิงก์นี่เลย ถูกต้อง อันนี้คือลิงก์ไลน์เรานะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ